สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ อกไก่ทอดนะคะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบเลยนะคะ ก็จะมีเนื้ออกไก่ค่ะ หั่นไว้แล้วนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยตำนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ มีน้ำมันค่ะ ก็พริกไทยป่นด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหมัก ไก่ก่อนนะคะ เราก็จะ เอาซีอิ๊วลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ ผสมเครื่องปรุงก่อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำไปด้วยค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วเราก็จะคนส่วนผสม ให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไก่ลงค่ะ ไก่ลงแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันเลยนะคะ เข้ากันแล้วเราก็จะพักไว้ หมักไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าการทอด อกไก่ให้น่ากินทอดยังไงค่ะ ค่ะ รวบรัดเลยนะคะ ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันให้เยอะๆเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่ไปให้หมดแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปแล้วก็ พัก แล้วก็ดูตลอดนะคะ แล้วก็จะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่เหลืองเสมอกันนะคะ ถ้าเราปล่อยไม่ดูเรานานๆมาคนทีเนี่ยไก่จะสุกไม่เสมอนะคะ ไม่เสมอจะเหลืองไม่เสมอกันนะคะ ค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันขึ้นนะคะ เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอากระเทียมรากผักชีที่เราตำนะคะ เอาลงไปเจียวค่ะ ค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมแล้วเราก็จะคนเข้าไปด้วยกับเนื้อไก่นะคะ คลุกเคล้าเข้าไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองได้ที่แล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ ตักขึ้นใส่จานเลยค่ะ เนื้ออกไก่เราก็จะเหลืองน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เนื้ออกไก่ทอดของพี่มิตรน่ากินไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ